สรุปผลวอลเลย์บอลชั่นลีก สอง มิถุนายน หกเจ็ด ผล volleyball หญิงไทยแพ้บราซิล จีนแพ้อิตาลี ศูนย์ถึงสาม สรุปผลวอลเลย์บอลชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบสี่ ประจำวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด volleyball หญิงไทยแพ้สาวบราซิล ศูนย์ถึงสาม เซตขณะที่ volleyball หญิงอิตาลีชนะจีน สาม เซตรวด การแข่งขัน volleyball หญิงเชนลีก สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบสี่ รอบแรกมีทีมเข้าร่วมทั้งหมด สิบหก ทีมแข่ง สาม สัปดาห์สัปดาห์ละ สอง สนามนำทีมที่มีผลงานดีที่สุด เจ็ด อันดับแรกบวกเจ้าภาพรวมเป็น แปด ทีมผ่านเข้าไปเล่นรอบไฟนอลในสัปดาห์ที่ สี่ ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ โดยสัปดาห์ที่ สอง มีแข่งที่มาเก๊าและสหรัฐอเมริการะหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ซึ่ง volleyball หญิงไทยเอาชนะชนะโดมินิกัน สามถึงหนึ่ง เซตและชนะฝรั่งเศส สามถึงสอง เซตแพ้จีน ศูนย์ถึงสาม เซตรวดและปิดท้ายสัปดาห์ที่ สอง แพ้บราซิลอันดับ สอง ของโลกที่ชนะมา เจ็ด แมตช์รวดตั้งแต่สนามแรก สาม เซตรวด สรุปผล volleyball หญิงเชนชั่นกศีล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ สอง ประจำวันอาทิตย์ที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มาเก๊าแพ้เนเธอร์แลนด์ ศูนย์ถึงสาม สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า สิบถึงยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า บราซิลชนะ volleyball หญิงไทย สามถึงศูนย์ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง ยี่สิบห้าถึงสิบสี่ ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด อิตาลีชนะจีน สามถึงศูนย์ ยี่สิบห้าถึงสิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า ยี่สิบห้าถึงสิบหก ที่สหรัฐอเมริกา เกาหลีใต้แพ้แคนาดา ศูนย์ถึงสาม สิบห้าถึงยี่สิบห้า สิบสองถึงยี่สิบห้า สิบแปดถึงยี่สิบห้า สหรัฐอเมริกาแพ้ตุรกี สองถึงสาม ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดถึงศูนย์ห้า ยี่สิบห้าถึงสิบสอง สิบสองถึงสิบห้า บัลแกเรียแพ้เยอรมนี หนึ่งถึงสาม สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าถึงสิบเอ็ด